สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ และก็ FC ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับ วันนี้ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับนำเสนอมวยนัดพิเศษนะครับศึกเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์สัญจรที่จังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่ครับก็ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook Live นะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับโปรดติดตามนะครับคืนนี้เวลา 19.00 น.เป็นต้นไปนะครับก็จัดมวยดีนะครับ ป๋าชุนเกียรติเพชรก็วางคู่เอกไว้เป็นที่น่าดูชมนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดำไดมอนด์98เจอทางด้านสามสิงห์ปอพินพัฒน์มวยคู่นี้ยกมาแทนทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าคู่เอกนี้เปลี่ยนกระทันหันนอกจากนั้นก็ยังมีคู่รองตักศิลาช5พยัคฆ์เจอทางด้านดากี้ลูกมะขามหวานนะครับมวยคู่ปรับเก่าเจอมา2ครั้งผัดแพ้ผัดชนะกันมาวันนี้เจอกันอีกครั้งเป็นครั้งที่3เป็นไฟแตกหักครับใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับส่วนคู่ค้ำก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านมวยเจ้าบ้านนะครับเจอทางด้านมวยมาเยือนนั่นก็คืออองลีสอเดชพันธ์ครับมวยจังหวัดตรังเจอทางด้านพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตหรือสจเล็กเมืองนนท์ครับถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ถูกเวลาน่าติดตามครับต้องดูครับมวยคืนนี้ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง 5G Bet 11 นะครับแอดไลน์มาเลยนะครับ 5G Bet 11 ไม่ทำให้ท่านผิดหวังเล่นง่ายจ่ายจริงจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับคู่มวย4คู่ในค่ำคืนนี้ครับอย่าพลาดเป็นอันขาดนะครับที่จังหวัดสงขลามวยเริ่มชกก็ 19.00 น.เป็นต้นไปสวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่28 กันยายน 2563 จัดไปเยเสียนะครับกับศึกเกียรติเพชรนัดสัญจรที่จังหวัดสงขลานะครับมวยเริ่มแข่งขันก็ 19.00 น.เป็นต้นไปนะครับวันนี้สรุปเอามาแค่4คู่ครับคู่ที่1ในรายการวันนี้เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนิเชาเอราวัณนะครับมวยของบังลีครับร้อยตำรวจโทกิติศักดิ์มูดอนะครับเจอทางด้านสิริโชคสพงษ์อมรนะครับมวย พี่มอนผักสดนะครับก็ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ถูกเวลาชกกันที่พิกัด120 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้าน มวยเจ้าบ้านครับ นิเชาเอราวัณครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงนอกได้ในมีเข่าในเหนียวแน่นยืนระยะมั่นคงกว่าแน่นอนนะครับคู่ที่1ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านนิเชาเอราวัณครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนยันมาลูกมะขามหวานชนะน็อกเพชรอัศวินสบุญยงยศที่ลุมพินีครับเมื่อเดือนมกราคมแล้วก็ล่าสุดนี้ไปชนะคะแนนเท่งพลันชัยที่ จังหวัดนนทบุรีครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ หยุดยาวจนกระทั่งมาประเดิมไฟนี้เลยนะครับ คู่ที่1นะครับอย่าลืมนะครับผมออกไปที่ทางด้านนิเชาเอราวัณนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอองลีสอเดชพันธ์นะครับมวยของสารวัตรเชษฐ์สอเดชพันธ์นะครับเจอทางด้าน มวยเหนือนะครับพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตนะครับ มวยภาคเหนือครับมวยลำปางวันนี้เจอมวยจังหวัดตรังอย่างอองลีสอเดชพันธ์ผมมองว่าวันนี้อองลีสอเดชพันธ์ถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านครับ หรือเจ้าซินบีมวยไทยหรือบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋องครับอองลีนี่ใช้มาหลายค่ายเหมือนกันครับการฝึกซ้อมก็อยู่ที่สารวัตรเชษฐ์ครับ ฟอร์มหลังนะครับก็แพ้คะแนนคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือชนะคะแนนพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ที่ลุมพินีนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดนี้ไปแพ้คะแนนจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับที่ช่องเจ็ดสี ครับแต่วันนี้เจอกับพยัคฆ์จิ๋วกีฬาสปอร์ตนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นหนังม้วนเก่าครับฝีมือดีเข่าในดีเข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับคู่ที่2ในรายการผมออกไปที่ทางด้านอองลีสอเดชพันธ์นะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่3ในรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านตักศิลาช5พยัคฆ์นะครับหรือชื่อเก่าคือเจ้าหนึ่งสยามศักดิ์รังสิตครับการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์ หลังวัดธัญผลนะครับโดยมีเสี่ยชายนะครับเป็นหัวหน้าคณะและดูแลการฟิตซ้อมนะครับวันนี้เจอทางด้านดากี้ลูกมะขามหวานหรือดากี้พอหอมกลิ่นนะครับการฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยลูกมะขามหวานนะครับกาญจนาภิเษกซอย2ครับวันนี้เจอกันที่พิกัด141 ปอนด์ผมมองว่าทางด้านตักศิลาช5พยัคฆ์นี่ฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่าครับนอกได้ในมีวันนี้น่าจะเอาตัวรอดไปได้นะครับสำหรับฟอร์มหลังของเจ้าตักศิลานะครับก็แพ้คะแนนดากี้ลูกมะขามหวานที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็แพ้น็อกอินทรีทองปอพินพัฒน์ที่จังหวัดนนท์แล้วก็มาชนะคะแนนดากี้ ครับ ที่จังหวัดนนทบุรีครับ ก็ผลัดแพ้ผลัดชนะ วันนี้เจอเป็นครั้งที่ 3 เป็นไฟต์แตกหัก ผมมองว่าตักศิลา ช.5 พยัคฆ์ น่าจะย้ำแค้นไฟต์นี้นะครับ ที่จังหวัดสงขลานะครับ เย็นนี้ 19.00 น. เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็มาถึงคู่ที่ 5 คู่ที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรดำไดมอนด์ 98 หรือ ส.สง่าการช่าง หรือเพชรเกียรติเพชรนะครับ วันนี้เจอทางด้านมวยฝีมือดี สามสิงห์ ป.พิณพัฒน์ หรือเจ้าพยัคฆ์คำราม ส.เพชรบุญมีนะครับ มวยคู่นี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลา แต่ถ้าว่าผมชอบความทรหดความเป็นมวยเข่ายัดไส้เด้งตีของเจ้าเพชรดำไดมอนด์ 98 ครับ วันนี้น่าจะตีอยู่ครับ คู่ที่ 4 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรดำไดมอนด์ 98 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับ มาดูเรทมวยล่าสุดศึกมวยไทยเกียรติเพชรซุปเปอร์ไฟท์ที่จังหวัดสงขลากันเลยนะครับ เวทีมวยนานาชาติหาดใหญ่นะครับ มวยเริ่มชกก็ 19.00 น. เป็นต้นไปนะครับ คู่ที่ 1 ในรายการนะครับ เรทเปิดให้นิเชา เอราวัณนะครับ เป็นต่อถึง 5-4 ส่วนคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ เรทเปิดให้อองลี ส.เดชพันธ์ เป็นต่อถึง 3-2 ครับ แล้วก็คู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้ เรทเปิดให้ตักศิลา ช.5 พยัคฆ์ เป็นต่อถึง 11-8 ครับ เจอกันเป็นไฟต์ที่ 3 ครับ แล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการ เรทเปิดให้เพชรดำไดมอนด์ 98 ถึง 5-3 ครับ